ร้านปูข้าวจี่มูลนะครับหมูแดดเดียวสต็อกแน่นนะครับ ไปรับรอง เทศกาลสงกรานต์นะครับ คนจะลงมา
เดือนเมษานะคะ
คนจะเยอะนะครับ
สต๊อกแน่นนะคะ
ก็เลยเร่งผลิต วันนี้ใหม่ๆสดๆสี่กิโลนะครับ
หมูสวยๆนะคะ
หมูแดดเดียวแห้งแล้วครับพร้อมที่จะไปทอดแล้วนะครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับร้านปูข้าวจี่มูล ไม่ว่าจะสั่งทาง Delivery Grab Food Panda ไลน์ แมน นะครับ ร้านปูข้าวจี่มูลนะครับสี่แยกโรงงิ้วจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สต็อกแน่นครับรองรับ ลูกค้าที่จะมางานสงกรานต์นะครับ หมูแดดเดียวเมนูฮิตร้านปูข้าวจี่มูลนะครับ
เมนูเด็ดนะคะ
ทอดใหม่สดทุกวันนะคร
ใหม่สดัทุกวันนะคะ
บ ร้านปูข้าวจี่มูลครับ สต็อกแน่นนะครับ
ข้าวดำก็มีนะคะข้าวเหนียวดำก็มีนะคะ
ร้านปูข้าวจี่มูล มาอุดหนุนนะครับสี่แยกโรงงิ้วจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ